สวัสดีครับ พบกับแสงรักษา Channel นะครับ ครับวันนี้ก็นำความรู้ด้านการเกษตรนะครับ การปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์ครับมาฝากเหมือนเดิมครับ ครับวันนี้เราจะมาดูปั๊มชักนะครับ ปั๊มชักขนาด1นิ้วนะครับ ขับด้วยมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับเครื่องซักผ้าเก่านะครับ หรือ มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับเขาเรียกกันมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นมอเล่เครื่องซักผ้านะครับแล้วก็สายพานก็เป็นของเครื่องซักผ้านะครับนำมาดัดแปลงใส่กับปั๊มชักนะครับ ปั๊มชักขนาด1นิ้วนะครับขับด้วยแผง ให้พลังงานโดยแผงโซล่าเซลล์ขนาด250 วัตต์นะครับ ครับอันนี้ไม่แดดมากนะครับก็ยังทำงานได้นะครับปกตินะครับ ฟ้าหลัวๆหน่อยหนึ่งนะครับ มีเครื่องบินมากวนหน่อยนึง ขออภัยนะครับ ฟ้าจะหลัวๆหน่อยนึง ก็ยังทำงานได้นะครับ สูบน้ำไว้รดต้นไม้รดผักนะครับไว้ตรงขอบบ่อนะครับหรือจะสูบน้ำใส่บ่อปลา อีกบ่อหนึ่งก็ได้นะครับ คุ้มครับ ครับมาดูเครื่องซักผ้านะครับที่มี มอเตอร์อยู่นะครับมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ ครับเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้นะครับ ก็ไปหาซื้อเอาตาม ร้านซ่อมเครื่องซักผ้าก็น่าจะมีนะครับ แผงก็เป็นแผงขนาด250 วัตต์นะครับต่อ ตรงเข้ากับมอเตอร์นะครับ ไม่มีตัวเก็บนะครับ ข้อดีของการไม่มีตัวเก็บก็คือ สามารถทำงานได้ทั้งวันนะครับ สามารถดูดปั๊มน้ำได้ทั้งวันนะครับ แต่ก็ จะมีปัญหาเรื่องมอเตอร์จะมีความร้อนนะครับต้องคอยดูมอเตอร์นะครับ ให้มอเตอร์เกิดความร้อนอาจจะ ไหม้ได้นะครับ ครับทำงานได้ดีครับ สูบน้ำได้ทั้งวันนะครับถ้าแดด สม่ำเสมอนะครับ ครับราคา อุปกรณ์นะครับปั๊มชักขนาด1นิ้ว ก็ 1,500 ครับ 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วก็มี แผงโซลาร์เซลล์นี่ก็ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ขนาด250 วัตต์ก็ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 นะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ถ้าเป็นซื้อในเพจก็จะแพงหน่อยนะครับพันเกือบพันเกือบ 2,000 นะครับ แต่ถ้าจะให้ประหยัดหน่อยก็ต้องไปตามร้าน ซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ น่าจะมีนะครับ ให้เขา ถามติดต่อช่างเขาดูถามดูนะครับ เผื่อได้ราคาถูกกว่านะครับ และให้เขาต่อ สายไฟให้ด้วยก็ดีครับ เราจะได้ไม่ต้องมา ต่อเองอาจจะต่อไม่ยังไม่เป็นนะครับ ให้เขาทำสายไฟมาให้เลย ครับ ขนาดแผงครับ แผงก็ 250 วัตต์นะครับ ถ้ามีแดดก็ทำงานได้ทั้งวันนะ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ